สู้เขาสู้เขา ได้ไหมได้ไหมอ้าระวังจะยิงลูกไฟมา
หมดลูกธนูหมด โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปุยจยาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญ KNcrazy นั่นเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เย่นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft Crazy Couple
<laughs> ใช่แล้วนี่ค่ะคิดถึงหรือเปล่าล่ะ
ใช่นะครับอันนี้เราจะมาบอกกันตรงๆเลยนะครับคือเราไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> เนี่ยเราว่าจะไปลงนรกสเตอร์ที่รักฉันจะลงโทษเธอ
โอ๊ย ตีเขาทำไมเขาเจ็บนะ
โอ้ยใช้มือตีไม่เจ็บหรอก แหมเลือดเต็มอยู่เลย
เจ็บดี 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 มามา
แต่ว่าเขามีอะไรจะบอกคืออาวุธกับชุดเขาแบบมันเริ่มจะพังอีกแล้วอะ
ไปซ่อมก่อนไหมอะ
ซ่อมมันนานอะดิ
งั้นก็คราฟใหม่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลงไปอย่างเงี้ยแหละอาวุธเรายังเหลือครึ่งหนึ่งน่าจะใช้ได้อยู่
เพชรเรายังโหดอยู่นะ เฮ้ยเลเวลเราต้องสามสิบเก้าแล้ว
เดี๋ยวเรา
เราควรจะ enchant ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเราไป enchant กางเกงดีกว่าเดี๋ยว craft กางเกงใหม่ดีกว่าไหม
เออ เดี๋ยวเผื่อตาย โอเค เดี๋ยวเราทำดาบใหม่กัน
กางเกงอันเก่านี้ก็ช่างหัวมันไปเนอะ
ก็ช่างมันเก็บไว้ก็ได้
เรา
ค่อยไปซ่อมเอาทีหลัง
เพชรเราเพียบ
อันนี้เราต้องเข้าไปในนรกมันโหดนะคุณ
เรา enchant แค่กางเกงก็พอแล้วโอเคเราไม่อะไรมากเรา enchant ชุดแล้วกันเนาะเธอ enchant อาวุธแล้วกันไม่ขวัญไปใส่ตีแรงเดี๋ยวเราแทงให้โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะ สิบเจ็ดแล้วกันค่ะ โอเค สิบเจ็ด knock back sharpness fire โอ้ ติดตีติดไฟด้วย โอเค damage attack เป็น เก้าจุดห้า นะคะ ก็ ก็โหดอยู่พอควรอ่ะนะ
พี่ขวัญทำไมพี่ขวัญไม่คราฟอาวุธ
เสื้อนี้มันสามารถ enchant ได้ไหม
Mod มา เนี่ยแบบพีอ่ะมันตีแรงกว่า
เอ้ย ไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ไปทำดิใช้เมโร
Protect สอง
มันต้องเลือกตัวหนังสือเยอะๆหรือตัวหนังสือน้อยๆอ่ะ
แล้วแต่สุ่มเอาเลย
อันนี้ละกันได้อะไรมาเนี่ย
<laughs>
ช่วยอะไรวะเนี่ย Aerial Swiftness สาม
ไม่รู้
คืออะไร
จะพาลูกไปนรกไหม
ฮะ
<laughs> พาหนุ่มน้อยไงโหด เอาดาบให้ลูก
ไม่อ่ะไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
<laughs> แล้วก็พาลงไปช่วยต่อสู้ในนรก
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ตายแน่นอน
ป่างั้นเดี๋ยวหาพื้นที่ทำ เดี๋ยวไปทำไกลๆก่อนแล้วกันนะคะ มันจะได้ไม่ดังรบกวนนะคะ ทำตรงไหนดี
ไม่เราต้องใช้อะไรมั่งอ่ะพี่ขวัญพี่ไม่เคยทำประตูนรกเองเลยอ่ะ
อยู่กับเขาแล้ว
โอ้ประตูนรกที่ตรงนี้
เอาไป
<laughs> อะไรเอ่ย obsidian
อันนี้จะสาธิตว่าวางแบบนี้นะ
นะครับวางบนพื้นเหรอ
นี่วางแบบนี้เลย ทำไป
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้ มันต้องสาม สามเสร็จ สามเสร็จ วางอันนี้อีกสองอัน โอเค เนี่ย อันนี้ไม่ต้องวางนะ นี่ วางแบบนี้ วางเป็นไหมคะ วางค่ะ
อ้าวแล้วตรงนี้ไม่วางมันจะวางไงวางแล้วทุบเหรอ
ไม่เอาวางบล็อกอย่างอื่นแทนไง
อ๋อแล้วเอ๊ะใต้ใต้นี้ใต้ใต้นี้มีไหมหรือ
วางบล็อกอย่างอื่นแล้วค่อยวางตรงนี้ ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวาง วางแค่สองอัน ใช่
โอเค พอไหมเนี่ย
แทนที่เขาจะมาทำตรงนี้ว่างๆ เอาตรงนี้ดีกว่าเธอ
โอเค ฮึบอ่าแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
ขอบขอบ ใช่ใช่
ปึ๊บอ่า แล้วก็ อย่างนี้
จริงๆมายืนแล้วก็กระโดดวาง <laughs> กำลังจะบอกว่าให้ยืนข้างบนแล้วก็ค่อยวางขึ้นไปก็ได้
<laughs> นี่ไง
นะ ทีนี้วางดินไว้
ก็ obsidian ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะ ทุบดินออก โอเค
เรียบร้อย
ทีนี้พี่ระวิต้องคราฟไฟแช็ก อ่ะ
ไฟแช็ก
ไอรอนกับฟิน
วางไงอะ
ก็ วางตรงข้ามกันนะคะ
flint and steel เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้มาแล้วครับ
แล้วก็คลิกที่ตรงพื้น obsidian เลยค่ะ
ที่ตรงพื้น obsidian
ใช่นั่นแหละ
อี อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อะไรยากเย็น
<laughs>
ประตูนรกไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้น
แล้วไฟแช็กไว้ทำอะไรได้อีกอ่ะ
ก็เก็บไว้ก็ได้ เอาไว้จุดไฟไง
ทำไม
เอออ๋อ
เนี่ยนะ
โซน โซน
<laughs>
โซน โซน
โอเคปะจะไปลุยกันเลยพี่ขวัญ
บ้านล็อกโอเคแล้วใช่ไหม ไป งั้นเข้า
เดี๋ยวเราควรเก็บของก่อนไหม
ไม่เก็บ
ไม่มีอะไร
ไม่ได้เอาอะไรมาเหมือนกัน
โพนี่อะไรพวกเนี้ยไม่เก็บเหรอ
ไม่ คงไม่ตายหรอก โหดพอเว้ย
ถ้าเขาตายนะ พี่ขวัญเก็บของให้เขาด้วยนะ
โอเค เขาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราเซฟจุดกลับก่อนเลยพี่
save จุดกลับ waypoint กลับ <laughs> ภาษาไทย <laughs> กลับ
กลับ น่ารักมาก
โอเค พี่ขวัญ
หืม
ไอ้บล็อกไอ้เนี่ยขาวๆนี่คืออะไรเนี่ยเนี่ย
ตีดูสิ มันเป็นบล็อกคอร์สใช้ที่ขุดตีค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นคอร์ส
อ๋อ Nether
ใช่
เอาไว้ทำอะไร
ก็ไปทำ
ทำไม้คอย
อืมไปค้าเป็นบล็อกคอร์สไง
น่านะ อ๋อ เอาไปไหม
เออก็ได้นะ
แล้วเรามานรกนี่เราจะเอาอะไร
<gasps> เหมือนมีแก๊ส
เราจะเอา glowstone ใช่ไหม
ใช่ glowstone ก็ได้ ได้ยินเสียงแก๊สไหม อย่าไปตี
ได้ยิน
zombie pig นะ
ได้ครับ
ระวังเดินตกด้วยนะ
พี่ขวัญมี lucky block ไม่เห็นเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยข้างหลัง
มันมืดตื้อๆมองไม่เห็น
พี่ขวัญตี ดีกว่า <laughs>
ไหนวะ
ข้างบนนั่นไง น่ะ
พี่กลัวทำไมเผื่อเป็นของดี
ตีเลย โอ้
โอ้ เดี๋ยวนะเตรียมวิ่งนะ
ไปก่อน
เตรียมวิ่งนะ
<laughs> ไปก่อน
อย่างอย่างน้อยเราตายคนเดียว ไม่เป็นไร
<laughs> ไปก่อน อ่ะเขาหนีมาแล้ว
อ้าว เป็นโปเตโต้
เฮ้ย เก็บครับพี่ขวัญ โอ้
ที่บ้านเรามีไหม มี
เปโต้เน่านี่กินได้ปะ
ไม่ได้อะค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยระวัง
ข้างบนหัวพี่ขวัญ
โพนี่ยังมาปะ
ทำมา
บินเลยดีกว่าปะ
ฮะ ขี่โพนี่
ใช่ โพนี่จ๋าไป
ตายแล้วกู
โพนี่ ไปบินไปตรงนี้ก่อน
คอร์ดอยู่
อืม นี่มาเอาอันนี้ดีกว่า glowstone ตรงนี้พี่ เห็นเขาปะ
เห็น
โอเค
<laughs> ไม่เห็นหรอกอยู่ใต้ดิน อันนี้ขุดคอร์ดอยู่ครับ อ่ะ ขึ้นมาละ
เขาอยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่ง
ไหนพี่ขวัญ อ๋อ อยู่นู่น โพนี่จงออกมา
มาเร็ว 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 มาเร็ว
เห็น
ขออนุญาตปักไฟแป๊บหนึ่งค่ะ มันมืดตื้อ
ห่างกับพี่ขวัญแป๊บ เดี๋ยวพี่ขวัญเป็นสตีฟอีกแล้ว <laughs>
<laughs> นี่ glowstone ของเรา ที่บ้านรู้สึกเริ่มจะมีน้อย ใช้สอยแต่ประหยัด
จริงๆเราไม่ต้องมาขุดก็ได้เราเราเปิดไอ้ lucky block เอาไว้ทั้งสองอันที่เป็น glowstone ไอ้ไม่ใช่ creeper แสงอะ
ก็ใช่ แต่เราอยากมาดูเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรนะ เราก็มีแค่นี้ ยกเว้นจะต้องไปหาปราสาท
อ๋อเหรอ
ถึงจะดูมีอะไร แท่งบงแท่งเบรช ค่าเบสนั่นนี่ ฟาร์มของ
เราเห็นเขามาเอาอะไรกันนะ Nether เหรอ
ก็ Nether แหละส่วนมาก แต่ของเรามันมี mod ไง ซึ่งเรามันจะได้มาจากอย่างอื่นมาแล้วไง
อ๋อ ไม่เคยมานรกต้องให้พี่ขวัญผู้เชี่ยวชาญอ่ะอ่ะกระตุก
<gasps> ระวังตกลาวาตาย
เกือบ เรา เป็นกระตุกอ่ะ
ระวังตกลาวาตายนะคะ
ขวัญกระตุกไหม
กระตุกค่ะ กระตุกเป็นช่วงๆกับหลินหุ้ยนะคะ
พี่ขวัญก็รอพี่หน่อยดิมันจะหากันเจอไหมเนี่ย
เจอ
ไม่เจอแล้วเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย ฉันเจอยักษ์เหรอ
พี่ขวัญ
เฮ้ย ยักษ์หรือตัวอะไรอ่ะ
พี่ขวัญ พี่ ขวัญเขาพี่ขวัญนะบิน
อ้า ยักษ์
บินไม่รอเลยอ่ะ
มันกระตุกไงเขาเลยรีบบิน
เฮียพี่ขวัญมีอะไรแปลกๆด้วยเนี่ย หินแปลกๆอ๋อไม่ใช่แปลกๆเนี่ย <laughs>
ไหน วู้ นี่ไงหินแปลกๆ อันเนี้ยใช่เลย
เนี่ยนะ
เฮ้ยเจอแล้ว เยี่ยม อันนี้แหละ อันนี้แหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ ที่ปักไฟไว้เนี่ย เนี่ยแหละ เราต้องเข้าไปทางนี้แหละ
เข้าไปทางไหน
นี่ไงทางเข้า ข้างล่าง
อันนี้ไงเป็นสตีฟของจริงแหละ
เออเออเออนี่ไงทางเข้าข้างล่าง เราขุดเข้าไปเลยก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ตรงนี้เดี๋ยวปักไฟก่อนมองไม่เห็น โอ้ มืดจริงๆเลยนะ
นี่อ๋อเนี่ยเหรอแล้วทางนี้ไปไหนอะ
ใช่ เตงไฟหมดแล้วอ่ะ
อ๋อมี
มันเหลือทอร์ชอีกสิบสี่อันเอง
พี่ขวัญเราต้องเดินไปตามทางหรือลงบันได
ทางไหนก็ได้ มันมีของทุกทางแหละ แล้วแต่จะเดิน
เราไปตามทางก่อนแล้วกันนะ
อยู่ที่เรา
พี่ขวัญมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น ปักไฟหน่อยก็ดี พี่ใส่ shader
ก็ปิดสิ
ไม่สวยดิปิดอะ
ไม่มีอะไรเลย
อืม งั้นก็ต้องลงไปข้างล่าง
ทุบทุบ
ไม่มีอะไรก็ต้องทบทอช
ทุบเก็บ
อ้าว มืดตึ๊ดตึ๊
ปะปะ
ไปไปลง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 
ลง นี่มีอะไรอยู่ข้างล่างด้วย
ปักทอชด้วย เอา Nether wart ไปปลูกไหม
เนี่ยนะ
Nether wart นี้สามารถเอาไปปรุงยาได้ ใช่ ปรุงยาพวกยาวิ่งเร็ว
เอาไป
ยาฮิวเลือด ยานู่นยานี่
เอาไปเอาไป
ขุดทรายไปด้วยนะ มันต้องใช้ทรายเนี่ยปลูก ดินดินดิ ไม่ใช่ทราย มันเป็นดิน
ได้ได้ ดินวิเศษในนรกใช่ไหม
ใช่ เป็นดินในนรก
ดินที่มีแร่ธาตุนั่นเอง
อ้า ทำไมบินขึ้นไม่ได้ โอเค ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงซอมบี้
เจ๋งเอ้ยพี่ขวัญทางข้างหลังนี้ก็มีหลังบันไดเนี่ย
ก็มันมีหลายทางนั่นแหละ เราต้องเลือกไปเอาเอง
เอามาทางนี้ก่อนเลยนี่ไงกล่องสมบัติ
ก็มองไม่เห็นน่ะ
มีอานมาเพชรอะ
เออ ดีดีดี เอามาเลย
มี Nether wart โอ้ยของเต็มแป๊บหนึ่งเปิดกระเป๋าก่อนเอาไปเอาไป
ฝากเขาไหม
ให้เขามีกระเป๋า
โอเค
พี่ขวัญขุดไปไหนอะ
ไม่ไม่ก็เห็นมันมีทางปิดก็เลยคิดว่าเป็นทางตันเหรอ
ก็ยังไปได้อยู่
เออทางตัน <laughs> ไปได้เลย เดินมาก็ตก
<laughs>
<laughs> ไอ้กลับกลับ กลับทับไปทางโน้น ไม่ต้องทุบเดี๋ยวพี่ทุบเอง พี่เดินหลังสุด
ได้ได้ มาพงมาพี่เชอ แต่ในห่างเขิน
แน่นอน
มีหินเหรอ
ใช่ อันนี้น่าจะได้อยู่เห็นนะ มีห้องลงไปข้างล่างอีก ฮึบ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 โอเค มีอะไรไหมตรงนั้นคะ
ไม่มีอะไรฮะเป็นเหมือนทาง เอา Nether wart ไปอีกไหมหรือว่าพอละ
เอาอีก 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 เยอะๆเลย เราจะได้เรียนรู้การปรุงยา
ให้พี่ขวัญปรุงเป็นเหรอ
ลองผิดลองถูก ได้อยู่ค่ะ
แล้วเขาทำยาลัคกี้ได้ไหม
ทำไม่ได้ดิ เพราะมันเป็นของมอดลักกี้ มันไม่มีสูตรทำ
พี่ขวัญเขาเจอแล้ว
เจออะไร กล่อง
ใช่
ฝั่งไหน
โอ้อ่านมาเพชรอีกแล้ว
แล้วมีอะไรอีกปะ
แล้วมีที่ขี่ไม่เอาไปแล้วกันเนาะ
อ่าหนอ เอาดิ
ทำไมอ่ะ
เอาดิ เรายังไม่มีม้าขี่กันเลยนะ
นี่นี่อ่ะพี่ขวัญเอาไปเองแล้วกัน
บอกไฟเขาหน่อย มันเตอะเตอะเหมือนผีจะหลอกอยู่ตลอดเวลา
อ่า
หืม
ระวังระวัง
ทางตันน่ะ ต้องไปอีกทางนึงอะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะไฟไฟระวังนะเขาทุบไฟดีกว่า
อ๋อนี่ไงเจอกล่องแล้ว โอ้ส่วนมากมีแต่อานม้า
ใช่มันอยากให้เราขี่ม้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ซึ่งก็ดีแล้วเราจะได้กลับไปทำม้า ไหนขุดดิตันอีกปะเนี่ย
นี่น่าจะตันแหละแต่ว่า
เราก็คิดว่างั้น
แล้วเราจะเอาอานไปทำไมเยอะแยะพี่ขวัญ
อ่า เราไปมีม้าสักล้านตัวก็ได้
เฮ้ยได้ชุดทองพี่ขวัญทางนี้เพียบเลยนี่นี่เห็นใช่ไหม
ไฟมืดไม่เห็น
นี่
เอา เอาไฟมา เอาฟินมา
ทอสครับทอสฟินหอยอะไร
ไม่ไม่เอาฟินมา
เอาไฟแช็กกันนะ
flint and steel มา ใช่
อ๋อมันจุดได้ใช่ไหม
อืม
เออนี่ไงประหยัดดีพี่ขวัญ
เราจะได้ไม่มืด เราจะได้ไม่มืด
<laughs>
แต่ก็เดินระวังหน่อย อู้ อันนี้มีเพชรสามอัน
ฮะหมดแล้วเหรอ
มีอานแล้วก็ชุดทอง น่าจะมีอีกดิ แต่ทางนี้น่าจะตัน <gasps> อ๋อ มันจุดได้ อ๋อ จุดได้แป๊บเดียวมันก็มืด อะไรอะ มันต้องมีเบสดิ พี่ยังมายังไม่เจอเบสเลย เดินกลับมาก่อน ตันใช่ไหม
มันยังขุดได้เรื่อยๆอ่ะไม่มีอะไรเลย
ระวังตกนะคะที่รัก
น่าจะไม่มีอะไรหรอก
เราขุดมาจากข้างบนใช่ไหม นี่ไงทางเดินเรายังไม่ได้เดินไปเลยเท เอ้ย creeper อะไรวะ
ไหน
creeper magma อ้า
What the fuck
creeper ลาวาระวังนะลาวาไหล เดี๋ยว อัดลาวาก่อน
แล้ว ต้องเขาหมดแล้วนะ
กบก่อน ก่อน ก่อนที่มันจะลามมาถึง เฮ้ยเตง ไม่มีบล็อก บล็อกหมด ช่วยกบหน่อย
อ่า <laughs> โอ้ยพี่ขวัญนี่นะ
เดี๋ยวขุดจากอันนี้ไปกบอีกทีก็ได้
น่าตีจริงๆเอา
เพราะมันตีไม่ตายอ่ะ
โอเคเขากบเรียบร้อยแล้ว
ให้โดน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 
โดนอะไรเนี่ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
โดนลาวาไง <gasps> ลืมไปว่าวางน้ำมันนี่ไงลาวาอยู่ข้างๆ
ไม่โดนได้ไง
เฮ้ยมันไม่หายด้วยอ่ะเอ้ยมันยังไม่หายติดไฟอีกอ่ะอ๋อหายแล้ว
หายแล้วพี่ขวัญระวัง
หูหัวใจนี่ลดไปห้าดวงเลยอ่ะ เต็งมา หูบันไดสูงมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
<gasps>
ขุดลาวาอยู่
โอเคเขารอเต็ง
ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละปะ
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไม่เป็นไรตรงนั้นเราไปมาแล้วไง ไม่มีอะไร
ฮึมพี่ขวัญนี่นะ
อะไรปัก
ระวังระวังนี้มีลาวา อุดก่อนแม่ง
โอ้มีรูอีกเต็มเลยจ้ะ
อุดเฮ้ยอุดดิเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
มันกำลังไหลหมดแล้วเนี่ย อ่ะ เราจะลงไปนี่ก่อนเลยไง
ไหนทางไหนทางนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
เนี่ย ฝั่งนี้ไง
ไม่ทำไมตรงนี้มีทางลงไปอีกอะ
ไหน
เนี่ย
มันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ไม่มีทอชเลยอะ ลองโดนไฟนะคะ
อย่าจุดสุ่มสี่สุ่มห้าสิครับ
<laughs> ตันเหรอ นี่หลอกมาลงมาทางตันใช่ไหม เฮ้ย แล้วว่ามันต้องมีเบรชแถวๆนี้แน่เลย อ้อเห็ด
เห็ดยามาบูชิทากิ
นั่นไงเจอแล้ว อืม พีฆ่าตัวนี้ แต่อย่าพังกล่องมันนะ แค่ฆ่าอย่างเดียว
ไหนกล่องอ๋อนั่นนะ
กล่องสปามันอย่าไปพัง
จะสู้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ มันไม่โหด ก็ยิง ก็แค่ไปฟันมัน มันก็ตาย แต่ว่ามันจะยิงลูกไฟใส่นะ ระวังด้วย อ้าว
ระวังตัวเอง
อ้าว
เต็มไปไหนแล้วอะ
<chuckles> อยู่หลบหลบอยู่มุม หลบมุม หลบมุมอยู่
ไหนวะ
หลบมุมอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ
ไหน ไหนอะ
อ้าวตายไปแล้วเหรอ
อูจ้า
นี่ไงเกิดมาตรงหน้าเลยสองตัว หลบหลบยิงไปยิงยิงธนูไป เขาไม่มีธนูอ่ะเตง สู้เขาสู้เขา ได้ไหมได้ไหมอ้าระวัง จะยิงลูกไฟมา
หมดลูกธนูหมด
ต้องใช้ดาบแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ยจุ๊บตัวฮอฮอยตาย เย้ ได้มาแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรออกออกลงลงลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เรียบร้อยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเคโอเคติดไฟนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย
พี่ขวัญทำไงต่อ
ไม่ลงมาเลยลงมาเลย เธอได้แท่งบ้างยังแท่งอะ
แท่งอะไร
แท่งเบสลอตอะของพี่ได้มาสองอันอะ
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวเอาไปทำไม่นั่นไงจะเอาไปทำที่ปรุงยา มามากลับมาเลยก็ได้ออกมาเลย อยู่ไหนอะ
ติดรูแป๊บนึง กูขุดออกก็ได้
<chuckles>
<laughs> อ่ะออกมาแล้ว <laughs> ขุดดินออกมาเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา save จุดตรงนี้ก่อนเผื่อเราจะต้องมาฟาร์ม
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มฟาร์มอีแท่งอันนี้อีกไงเราต้องไปใช้ทำอะไร เดี๋ยวพี่ save ก่อน อย่าไปเดินผ่านมันสิ
โอเคปะ
โอเคปางั้นเรากลับบ้านเลยไหมมันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละที่เนี่ย
ได้ครับ
ส่วนมากเขามาก็มาเอาอันนี้กันเฉย
โอเคโอเคปะปะ
ๆเธออยู่ไหนอะ
ข้างหลัง
ไม่รอเขาเลย
ถ้ากลับขึ้นไปทำอะไรดี
นี่อะไร เราเดี๋ยวกลับขึ้นไปทำแท่นปรุงยาไหม
ได้ครับ
โอเค
เราไม่ต้องออกทางปกติก็ได้นะเห็นโล่งๆกระโดดลง
ใช่ใช่ใช่เห็นโล่งๆก็กระโดดเหรอ ตายนะ บินสิ ขี่โพนี่บินกลับจุดประตูเลย
อ่า
เฮ้ย ตัวนั้นหมวกน่ารักมาก
เขาเห็น
เขาจะเอาเตง
เอาไปเถอะ
เขาจะเอา เขาจะ เอ้ย แต่ว่าถ้าฆ่าพิกซอมบี้หนึ่งตัวเท่ากับมีเรื่องทุกตัว เอาไงดี
<laughs> มีเรื่องจุด
แต่อยากได้อ่ะ แต่อยากได้หมวกมันน่ะ ไม่เป็นไร
เรามีไอ้นี่ไม่เป็นไรหรอกมั้งปีไอ้มาพวกนี้
เราจะล้อมไฟไอ้จุดา
พี่ขวัญเร็วพี่ขวัญล้างล้างเร็วรีบขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบขึ้นมาดิ
โอเค ขึ้นมาแล้ว โอ้ยรอดพ้น
เออบินกลับไป
ไหนทางกลับ ไหนทางกลับเดี๋ยวหาก่อน
ไม่อยากบินตรงลาวาเยอะเลยบินขึ้นข้างบนดีกว่าพี่ขวัญ
ทางกลับของพี่เซฟไว้เป็นสีม่วงเหรอ อยู่ไหนวะ หาทางไม่เจอ
เขาบินมาแล้วนะ
อ๋อ นี่ไง แบ็ค โอเค เจอละ
บินขึ้นข้างบนแล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เขาถึงที่แล้วน่ะ
พี่ขวัญบินลงลาวาไปเหรอ
ไม่ก็บินตรงมาตามทางที่พี่เซฟไปว่าเป็นจุดกลับแหละ
แล้วบินข้ามลาวามาเหรอ
ก็บินมาเรื่อยๆแหละ เออ ใช่ รออยู่ที่ทางช้างเผือกนะคะ โอเค
พี่ขวัญพูดไอ้แก๊สมันมาแล้วเราจะยอมทิ้งโพนี่ตัวนี้ให้ตายหายตรงนี้เพื่อกลับบ้าน
ทำไมจะอยู่ลงแล้วก็รีบเข้าเลยใช่ไหม
ใช่
ก็เก็บทันเนี่ยไม่เห็นแก๊สมาเลยเข้าแล้วนะ บาย เจอกัน
โอเคเก็บแล้วพี่ขวัญกลับบ้านมาแล้ว
เฮ้ย กว่าจะได้กลับบ้าน <laughs> มืดพอดีเลยเตงไปนอนกันดีกว่า
ได้ครับ
นี่น้องเมดพาน้องเมดไปนอนแป๊บ
ฮะ
น้องเมดอยู่นอกบ้านสงสารเขาพาเขาเข้าบ้านแป๊บ
เขาไม่ตายหรอกเขาเทพ
ไม่เอาอ่ะ เปิดประตูให้เมดหน่อย
<laughs>
โอ้ยเปิดประตูให้เมดหน่อย นั่นแหละ ให้น้องเมดมานอนเฝ้าหน้าบ้าน หน้าห้อง หน้าห้อง เอ้ย อยู่ตรงนี้ไปนะจ๊ะ ไปไปนอนเถอะ
นอนนอนน้องเมย์มานอนด้วยกันไหมพี่ขวัญนอนนอกห้อง
นอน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 ไม่ ปิดประตู เอางั้นเหรอ ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานอนนอน เช้าแล้วนะ
เช้าไวๆ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำห้องปรุงยากันดีกว่า เต็งจะทำห้องเพิ่มไหม ห้องข้างบนไหม <laughs>
ห้องปรุงยาเหรอ
ใช่ เอาห้องข้างบนไหม หรือว่าไง
อืมข้างบนก็ได้ครับอืมโอเค
เป็นไรอ่ะ เออคือรู้สึกว่าจะเป็นแบบสบายจุง
ทำอะไรอ่ะ
ปรุงยาก็ต้องใช้น้ำค่ะ เราจะทำน้ำ
อ๋อ
infinity แบบ
แล้วพี่ขวัญเอาไปเดี๋ยวพี่ไปไปปลูกไอ้ต้น
กด หยิบยังไงน้ำก็ไม่หาย
ที่เอามาก่อน
ฮะ
นี่เดี๋ยวพี่ไปปลูกเอาไปปลูกไอ้นี่ไงไอ้เม็ดที่เอามาเอ้ยเดี๋ยวไหนๆก็แวะมาละอ่ะเก็บชุดทองก่อนอ่าโอเค
โอเคเก้าอี้
เอ๊ะทำไมเราได้เวลอ๋อหุยไปแค่ทุบทุบไอ้นั่นมานิดเดียวได้เวลขึ้นเยอะเลยนะพี่ขวัญ
ใช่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 
พี่ขวัญเขาเอาไปปลูกไว้ตรงไหนดีวะ
ปกติที่เขาเล่นมัน มันเหมือนไม่รู้ว่าต้องเกิดมืดๆหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่บางคนก็บอกว่าปลูกข้างนอกก็ได้ ก็แค่ต้องใช้ดินในนรกแค่นั้นน่ะ
งั้นเราปลูกไว้ตรงระหว่างบ้านลูกแล้วกันเนาะมันมีที่
ลองลองดูใช่ลองดู
ใช้ soul sand ใช่ไหม
ใช่ใช่ soul sand
เออโอ้ย soul sand แค่วางก็มืดแล้ว
<laughs> แท่งปรุงยา แท่งปรุงยานี่ครับยังไงหนอ แท่งโบรากุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ๋อใช้ โอเค blaze rod แล้วก็ cobblestone สามอัน
โอเคครับปลูกแล้วได้แค่สิบต้นนะพี่ขวัญมีไหม soul sand อะในตัว
soul sand ในตัวมีมีมี
เอองั้นเอามา ไหนครับ
soul sand เนาะอยู่อยู่อยู่ที่ craft ค่ะ
ที่ครับ
เมื่อกี้เดินผ่านหน้าเขาเหรอ
เปล่า
soul sand อะ
เอามาจากนี่
นี่ข้างหลัง โอเคเรามีเอ่อ blaze rod สองอันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำที่ปรุงยาสองอัน มันติดไงมันติด
บล็อก
โอเค
บล็อกบล็อกบล็อก
บล็อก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 
บล็อกบล็อก Nether นี่เก็บ Nether อ่ะ obsidian นะ
บล็อกบล็อกบล็อกวู
Nether brick เป็นไรคะพี่ขวัญ
เป็นหมาน้อยน่ารักฟรุ้งฟริ้งตะกุ้งตะกิ้งในสามโลก
ฮึมฮึมฮึม
ฮึมเนาะฮึมเนาะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวจะต้องใช้กล่องด้วยละกันค่ะ เผื่อจะต้องเอาไว้ใส่วัตถุดิบต่างๆ นานานะคะ เราจะทำกล่องไป ชึบชับ ชึบชับ โอเค กล่องธรรมดาชิวๆ เอ๊ะหรือว่าเอากล่องนี้ไปวางดีวะ เอ้กล่องนี้ละกันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย มาแล้วที่รักอย่าลืมมาดูนะ
ไอ soul sand เนี่ยมันหนืดนี่หว่า
ใช่ มันเป็นหินเนิร์ด โอเค วางไปนะคะ เครื่องปรุงยาของเราได้แล้ว
โอเคครับ เราก็ปลูกปุ๊บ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 
ทำไมปลูกอลังการจังเลยอะคะคุณพีคะ
พี่ขวัญเราจะปลูกว่าทำไมอะเรางงแป๊บนึง
ฮะ
ว่าในเมื่อเราตีมันก็ขึ้นมาแค่อันเดียวหรือว่า
ไม่ มันต้องรอโตค่ะ มันต้องรอพองๆแบบพองๆอะถ้าเราปลูกไปมันก็จะแค่ปูดขึ้นมานิดนึงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันสุกแล้วอ่ะ มันก็จะโตกว่านั้นเยอะ ก็ต้องรอ มันก็จะตี มันก็จะตีมาได้ประมาณสัก สามถึงสี่ อันต่อต้นหนึ่ง โอเค เธอขึ้นมาข้างบนบ้านเลยค่ะ ฮิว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 โอเค เธอเอากระจกไปค้าเป็นขวด
ค้าเป็นขวด
วางเป็นรูปตัววี นี่นี่กล่องค้าอยู่นี่
อืม วางเป็นรูปตัววี
ใช่ ต้องทำต้องทำปกติมันมีสามแท่น ทำมาหกก็ได้อะ
ขวดโอเค พี่ขวัญ
มามามาเฮ้ยแตง
แตงโมอ่ะ
เขาไม่มีแตงโมไปปลูกแป๊บ เออเดี๋ยวนะขอ
จำได้ว่าคุณคุ้นเหมือนเอาแตงโมมาจากไหนนะ
ไม่มีเรามีแต่เมล็ดแตงโมตอนที่เราไปไอ้นั่นไงไปเหมืองรถไฟปะ
เออนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ครับไปปลูกแตงโมไป
ใช่ใช่ใช่มาเดี๋ยวเราไปปลูกแตงโมก่อน เออใช้เวลานานอีกแน่เลยยอเดี๋ยวเดี๋ยวไหนทางเข้าวะ
พานี้พี่ขวัญก็จะเป็นอ่า <laughs> สตีฟนะฮะ
<chuckles> เป็นนักปรุงยาระดับเทพรู้จักปะ
เป็นสตีฟครับ
อะไร อ้าว เขาจะบินออกมาทำไมเนี่ย
ปลูกอะไรอ่ะปลูกตรงไหน
อืมจะปลูกตรงนี้
อ่าอ่าปลูกอะไร
หนึ่งสองสามสี่โอเคเรามีทั้งหมดสี่อันนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำให้มันโตก่อนแป๊บ แล้วต้องรอใช้เวลาแป๊บหนึ่งอ่ะเธอกว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะกว่ามันจะออกมาเป็นแตงโม
อ๋อ อย่างนั้นก็เราก็ไว้ทำ part หน้าไหม
ก็ได้ก็ได้โอเคอันนี้ปลูกแตงโมไว้
ใช่งั้นเราปลูกแตงโมรอไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยว part หน้านะฮะเราก็จะทำยาให้ดูกันนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงยากันนะคะเดี๋ยวจะต้องไปเรียนวิธีการปรุงยามาก่อน <chuckles>
ใช่ แล้วก็เราอาจจะ ทำแบบเอ่อสนามบีบีกันไหมแบบทำปืนมันยิงกันใช่
อ้าวเอางั้นเหรอ ได้จัดไปค่ะ
ได้ได้ได้
โอเคได้ได้ <chuckles>
เอ อมีสรับรองสนุกแน่ part หน้านะครับผม
โอเคค่ะ
โอเคครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ๆกับพี่ขวัญด้วยนะครับ
โอเจจ้า
ใช่นะครับพี่ขวัญจะมุ่งสู่หนึ่งล้านแล้ว
วู้ฮู
พี่ๆก็มุ่งสู่หนึ่งแสนก่อนนะครับเบื้องต้นนะฮะน้องๆช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยแชร์คลิปกันเยอะๆนะครับผมยอด
้ <chuckles>
subscribe จะได้เพิ่มขึ้นไวๆนะฮะ
โอเคค่ะ
ใช่นะครับพี่ขวัญมีอะไรจะพูดกับน้องๆไหม
ไม่มีค่ะอยากให้น้องๆดูคลิปกันเยอะๆค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ครับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย